โอเค แก้อีกข้อละกัน ทีนี้ก็ลงไปละ โอเค ข้อชื่อว่า Jump นะครับใน 107 ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง นักเรียนที่นี่รักการโดดเรียนเป็นชีวิตจิตใจอย่างไรก็ตามโรงเรียนแห่งนี้มีกฎเหล็กคือ นักเรียนคนหนึ่งสามารถโดดเรียนได้ภายในวันละ k คาบเท่านั้น ฮะ ได้เพียงวันละ k ครั้งเท่านั้น โดยแต่ละครั้งจะต้องโดดไม่ต่ำกว่า p คาบติดต่อกัน แต่จะต้องเข้าเรียนอย่างน้อยหนึ่งคาบในแต่ละวัน กล่าวในได้ว่านักเรียนสามารถเริ่มต้นโดดเรียนได้ k ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะโดดได้อย่างมาก k p คาบติดต่อกัน โดยที่ไม่สามารถโดดเรียนทุกคาบได้ โน้ตการโดดเรียนแต่ละครั้งมาทำต่อเนื่องกันได้พูดง่ายๆคือสามารถโดดเรียนติดต่อกัน p คูณ k คาบได้หากต้องการ หากเป็นที่รู้กันได้ในโรงเรียนว่าแต่ละคาบนั้นจะมีคาบเรียนมีความน่าเบื่อมากเพียงใด โดยคาบเรียนหนึ่งจะมีความน่าเบื่อเฉพาะตัวแต่ละคาบ คุณก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนนี้ซึ่งต้องการโดดเรียนอย่างคุ้มค่าที่สุด โดยในวันหนึ่งจะมีคาบเรียนทั้งสิ้น n คาบ และคุณต้องการโดดเรียนโดยที่ค่าความน่าเบื่อของคาบที่เข้าต่อกัน เบื่อมากสุดมีค่าฮะค่าความน่าเบื่อของคาบที่เข้าเรียนที่น่าเบื่อมากที่สุด มีค่าน้อยที่สุดฮะเพื่อให้ความน่าเบื่อของคาบเรียนที่น้อยที่สุดเป็นเท่าใดฮะแป๊บนะ ขอใหม่ขอใหม่คุณเป็นนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งต้องการโดดเรียนให้คุ้มค่าที่สุด โดยในวันหนึ่งหนึ่งจะมีคาบเรียนทั้งสิ้น n คาบ และคุณต้องการโดดเรียนโดยที่ค่าความน่าเบื่อของคาบที่เข้าเรียนที่น่าเบื่อมากที่สุด มีค่าน้อยที่สุด The fuck is this? ค่าความน่าเบื่อของคาบที่เข้าเรียนที่น่าเบื่อมากที่สุดมีค่า What the <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยภาษาไทยโอเคช่างมันอ่านโจทย์แล้วกัน โจทย์ก็คือจงเขียนโปรแกรมเพื่อว่าคุณจะโดดเรียนเพื่อให้ความน่าเบื่อของคาบเรียนที่คุณต้องการเรียนน้อยที่สุด อ่า ที่คุณต้องเข้าเรียน โอเค เก็ต Let's see ก็คือโดดคาบนี้ โดดคาบนี้แล้วก็โดด ฮะ เขามีอธิบายปะ ไม่มีอธิบายด้วย เออ เมื่อคุณจัดการโดดคาบเรียนแบบ แสดงความน่าเบื่อมากที่สุดเมื่อคุณโดดเรียนฮะ ความน่าเบื่อมากที่สุดเหรอ สรุปโจทย์มันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย เก็ต คาบเรียนที่เข้าเรียนที่น่าเบื่อมากที่สุดมีค่าน้อยที่สุดโอเค get ละ เทนก็น่าจะเกี่ยวกับ ทำไมเราคิดถึงเฮ้ยเดี๋ยว ไปรีเสิร์ชได้ปะ แป๊บนะคิดก่อน NK อ๋อ ได้นี่หว่า โอเค วันนี้ก็จัด NK แล้วก็ P ชึบ ใช่ไหม เราอ่านโจทย์ถูกใช่ปะNKP จนครั้งความยาวนาน โอเคเคลียร์ ยิงก็ in ก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ a เท่าไหร่1 ล้านปะยังผิด เช็คกัน1 ล้าน โอเค ค่อนข้างเคลียร์ แป๊บนะเฮ้ยแต่ถ้ามันมีเคสที่ ก็เดี๋ยวค่อยเขียนดักแล้วกัน <laughs> r เท่ากับ1 9ชิบชิบ ที่ก็เขียนให้มันดู efficient หน่อย โอเคดูดี แล้วก็ เช็คเท่ากับ0ไปแล้วกัน เดี๋ยวเช็คเท่ากับ1ดีกว่า อ่ะก็ผิดโอเคงั้นเขียนชื่อไฟล์ไปเลย1107เช็คเท่ากับ0ฝน ชิบ เขา if AI มากกว่าเท่ากับ มากกว่าmd start พูดว่าไงเดี๋ยว ถ้ามากกว่าก็กระโดดไป มีมากที่สุดมีค่าน้อยที่สุด มันก็โดดทุกคาบอยู่แล้วปะ อ่ะถ้ามากกว่าเท่ากับก็ แค่i บวกเท่ากับ p ลบ1ไปแล้วกัน จริงๆก็ควรจะใช้ in i ได้ โอเคจริงๆเขาอันนี้ไม่ต้องละ เอาแค่นี้พอ if เดี๋ยวต้องเช็คแล้ว i จริงๆโอเค if ai มากกว่า s คือเช็คเท่ากับ0เพราะมันโดดไปครบแล้วเนาะ เอ้ยเดี๋ยวมันควรจะเป็นเช็คเท่ากับ1มันก็เช็คเท่ากับ0ก็ if อ่ะผิด ยังไงดี ก็คือลด ไม่สิมันต้องเป็น โอเค ถ้าทำได้ ก็คือจะลด ช่วงไปอีกครับ ชิบ ไม่รู้อ่ะ เขียนถูกไหม เอ้ยเดี๋ยวโทษ จริงก็ควรจะเป็น ไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูเงื่อนไขที เงื่อนไขเป็น1เลยเหรอ เขาปีเสิร์ชยังไงเนี่ย เป็นดีบักหน่อยแล้วกัน กำลังจะบอกว่ามันไม่มีทางตรงเงื่อนไขนึง เป็นไปได้เหรอ อ๋อจริงเหรอเชี่ยโอ้ยอ่านโจทย์ผิดอ่านโจทย์ผิดมีเขาได้ แล้วก็เขาบวกบวก เขาน้อยกว่าเท่ากับ k เขาน้อยกว่า k อืม โอเค อืม อืม พูดไงดีอะ คิดก่อน อืม บวกเท่ากับ p เฉย อืม เออ ตอบเท่าไหร่54ก็เดี๋ยวลองเช็ครอบแล้วกัน ไม่เคยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นน้อยกว่าเท่ากับ ชึบ โอเคเดี๋ยวลองรันอย่างนี้ดู510.2น่าใช่แหละ ใช่เถอะ เรา07เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาวะ ฮะ ฮะ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า158นี่คืออ๋อนี่ มีคนเขาติดบั๊ก90กันเยอะปะขอดูหน่อยเช็คหน่อย ไม่ใครติดบั๊ก90เลยเหรอ นี่ไงมีอยู่บ้าง บั๊กอะไรวะ มันมีเงื่อนไข let's say ว่า ถ้าเรากำหนดเป็น5 10 10 1 2 3 4 5ตอบ1ก็ถูกแล้วนี่ มันอาจจะมีบั๊กลองๆหรืออะไร เป็นไปได้นะ เออ หรือว่าบางทีอ๋อ โอ้ shit โอ้ shit ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องมี มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิด L มันต้องมีกำหนดเงื่อนไขเชี่ยโอเค โอเค L เท่ากับ min L แล้วก็ AI โอเค อันนี้น่าใช่แล้วมั้ง เดี๋ยวลองดู คือถ้าตามเงื่อนไขเนี่ย ก็คือ อันนี้เป็นเงื่อนไขแบบเดียวกัน 10 10 1 2 3 4 5 6 ตอบ0มีเนี่ยอ๋อ L ต้องเป็น 1 9ชึบ5 10 10ตอบ2แต่ถ้าสมมติว่า เรากำหนดใหม่ ให้ L เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม ถ้าเป็นกรณีเนี้ยมันจะตอบ1ลองใหม่นะ5 10 10ตอบ1โอเค เคลียร์นี่ก็ส่งนี่แหละ โอเค ทำไมโค้ดมันดูน่าเกลียดจังวะ <laughs> มีตรงไหนที่อาจจะ optimize ให้ดีกว่านี้ได้ ช่างมันแล้วกันแค่นี้แหละเออ ถูกเถอะสองเคสสุดท้าย100เย่โอเค ก็จบละ ไม่ได้เสิร์ช